ลบขยะใน เฟซบุ๊ก ทำง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะคะ จะช่วยให้โทรศัพท์มือถือของเราลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะคะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มีวิธีการเข้าล้างยังไงสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้ตามมาค่ะ ให้เราทำการกดค้างไปที่แอป Facebook แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่ตัว i นะคะสำหรับใครนะคะกดค้างแล้วไม่ขึ้นตัว i แบบนี้นะคะ ก็ให้เรามาที่แอปการตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือนะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะสไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วให้เราแตะไปที่แอปนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นแหล่งรวมแอปในโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ให้เราเลื่อนหาแอป Facebook นะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไป แตะไปที่แอป Facebook ค่ะ จากนั้นนะคะสไลด์หน้าจอขึ้นไปไปที่หัวข้อที่จัดเก็บข้อมูลนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราสังเกตตรงที่หัวข้อแคชนะคะ ไฟล์แคชไฟล์ขยะในแอป Facebook ก็จะมีอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม เอ็ม บี ตรงนี้นะคะสำหรับใครไม่เคยเข้ามาทำการล้างเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีปริมาณเยอะมากๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่คำว่าลบแคชค่ะ เมื่อเราทำการลบเสร็จตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ การล้างตรงนี้ไม่ส่งผลต่อข้อมูลใดๆในตัวแอปนะคะ สิ่งที่หายไปคือไฟล์แคชไฟล์ขยะที่สะสมอยู่ในตัวแอป Facebook เท่านั้นค่ะ ถ้าเราไม่อยากให้ตัวแอปช้าอืดค้างนะคะ อย่าลืมขยันเข้ามาทำการล้างแบบนี้บ่อยๆนะคะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ